บอกกัน แซ่แมงว่าแม่เสพไข่มดแดง
โอ้ก็บ่หาไปขายนะฮะ
ขายตัวไป กล้าไปขายบ่
วันนี้ ได้อยู่ที่200 400 500
ไปหาหนูแม่
ขายใส่ละ
นี่เราก็จะอ่อนอยากไปแย่แต่ละวันเอ้ย
มื้อนี้บ่ค่อยมีแม่เขาบ่ว่างั้นเด้
ไข่มดแดงสดๆกับพี่น้องครับได้มาจากต้น คักๆเลย
ไปอ้อมน้องตะเล็กยังบ่ได้นะ
ของแท้ ต้นโตยังเป็นๆอยู่นี่ใต้ดำๆอยู่นี่
ได้เวลาได้น้ำกันถ้าซุ้มไปได้อยู่หมู่หัวหน้า
เด้อไฟเอาไข่มดแดงสั่งได้เลย ยายสี ขายจักบาทนี่
ขายหยัง
ขายจักบาทนี่มดแดงนี่
โอ้
มีคนหา
มีคนซื้ออยู่ติ
หากินจะดับนอดับแนวหมดเลย
โอ้ยบ่บาป มันยังบ่เอาโตมา
ต้นนี้หยังมันอยู่กับต้นนี้หยังไง
ไปหาตะซุ่ม
โอ้มันก็อยู่ทุกต้นน่ะแล้วบอกบ่ถึกหรอก
มันผ่านก็ไปหาครับ
ก็อยู่ เจ้ากี่บาทอยู่ต้นไหน
วันนี้ก็อยู่ประมาณจักโลนึงอยู่ละข้างใน โลละ
โล
400เอ๊ะเขาขายโล400
นะ
ได้มาก็สิ มาคัดแยกครับเอาแม่ออกจากไข่ แล้วก็เอาไข่ออกจากตัวขาวๆตัวน้อยๆเพื่อนนี่ยังดอก
บ่มี
คือว่าบ่คือว่าบ่มี
บ่มีรอนะเอาชาติทางฝุ่นรอ
บ่
ข้างน้องตะเล็กนะเอาชาติ
มีแต่
อ๋อไปมองน้าไปมองก็ทำเอาเอาหละ
ไปทางไหน
ทาง
เข้าบ่ได้ไป
ไอ้น้องแต่เล็กบางที่เพิ่นไปไถนาให้พ่อใหญ่เพิ่นไป
รู้ป่ะเนี่ย
เออ
ก็บ่หาที่คือมีอยู่ที่ไกลบ้าน
ก็มีเขาก็หาคือกันมันก็บ่เห็นทุกคนดอกทุกหังดอกเว้ยเขาก็ไปหาคือกันเนาะ เขาก็หาเพิ่นเขาอาจสิบ่เห็นทุกครั้งหนู
บางคนไม่สั่นไปเขาก็บ่ได้
เออ อาศัยไม้สูง
หางน้อยหางน้อยมันก็แง่เด็กน้อย
แย่บ่ได้แล้ว
เอานะตัวไปยังนะตัวปล่อยเลย
ตัวก็ทิ้งกันตัว
ดูปล่อยทั้งต้นใหม่
ก็ปล่อยมันก็บ่เป็นดอก
ต้นมะนาวนะต้นมะม่วงนะ ไข่ตรงๆนี่ไข่ใหญ่ๆตรงๆนี่พี่น้องเคยเห็นบ่ เคยเห็นอยู่ดอกก็ขายหลายอยู่
หลายหังหลายหลาย
ไปแล้ว ก็ของบ่อยู่
หังหลายอัน
ทำไม่เป็น
ทางข้างน้องตะเล็กนั่นน่ะต้นแก่น่ะ แต่ว่าแห่ง มีแต่ไข่ข้าวสาร
อืม
ว่าไทยนี่สูงแหละ
บ่มีหรอก
ทั้ง
แต่ย่างรอบไปทางหัวน้าเนี่ย
ทั้งตาเหลียก
หัวหน้าค่ะ
น้าเขาเลยนะข้างๆไปฟังคุณน่ะ แล้วก็อ้อมไป ปลายุคาไปน้องตะเล็ก
ไปฮอดเอา แล้วมันไม่ได้ด่าวะ
ไปเบิดนั่นล่ะมันบ่มันจังว่ามีแต่ไข่ข้าวสารมา
อันนี้ไม่เป่งดิเขียวๆนี่
เปลี่ยนเส้นนี้
ระบบกำลังคัดแยก
มันก็พอได้กินน่ะล่ะถ้าพอมันแห้ง
อัพเท่านี้ว่าหลายนาทีดอก มันมี YouTube ลงจากตัวมัน
มันได้ต้มใส่ปากเลย
ใส่โอ้ต้มใส่ปลาคอมันนี่ โอ้ครับ
ลูกอีนี่เรา
สังหารปลาคอ